ดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ วันนี้นะคะก็มานอนที่โรงแรมสุดหรูแห่งหนึ่งนะคะ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ มาดูห้องน้ำนะคะ คืนนี้จะนอนกับใครนะคะ ก็น่าจะได้ยินเสียงแว่วๆแล้วนะคะ นี่นะคะ ห้องน้ำนะคะ โอ้โห ให้ดูห้องน้ำนะคะว่าสวยแค่ไหนนะคะ โรงแรมอยู่ชั้น 11 นะคะ ห้อง 1122 นะคะ อยู่ชั้น 11 นะคะนี่ ห้องน้ำก็หรูนะคะ ดูมีสไตล์แพงนะคะ ดูดีนะคะ นี่นะคะ ก็อยู่กับนี่คนที่หันหลังให้นะคะ นอนกับคนนี้นะคะ
ชั้นที่ 11 แล้ว
นี่ เป็นเจ้าของพื้นที่เป็นเตียงคู่นะคะ ค่ะ แม่ออบอกว่าเฮ้ยทำไมได้เตียงคู่นะคะ เตียงคู่ทุกห้องนะคะค่ะ ไม่มีเตียงเดี่ยวนะคะ งานนี้ก็ นี่ใครที่อยากนอนด้วยกันก็นอนนะคะ คู่ใครคู่มันนะคะ <laughs> นี่นะคะ คู่กับสาวสวยสาวผมดำนะคะค่ะ
ผมดำสาวปานบอกสาวผมดำ
จะเป็นใครนะคะ นี่โอ้ต้องถ่ายยามเช้าแล้วแหละพี่ลอม
ฮะ
ต้องถ่ายยามเช้าแล้วแหละ
ตอนนี้ถ่าย
นี่เสื้อม่วงนะคะ
ต้องเอาโทรศัพท์
หกตัวนะคะ
ก็จะเป็นเงาสะท้อนก็จะไม่เห็นตัวเมืองพิษณุโลก
ค่ะ อื้อหือโอ้โห ตัวเมืองพิโลกยามค่ำคืนนี้นะคะ
ต้องเอาติดกระจกไอ้ปาน
แจ่ม
เออถ้าอย่างนี้
สวย สวยมากเลยดูไฟนะคะ ยามค่ำคืนนี้นะคะ เดี๋ยวลองเปิดแฟลชจะได้ไหม ไม่ได้
ไม่ต้องติดกระจกก็ได้ คือเอาม่านเนี่ยมาบังเราให้มันมืด
ใช่ เห็นชัดเลย เหมือนกรุงเทพเลยนะคะ เมืองหลวงพิษณุโลกนะคะ เมืองเก่าเมืองเก่สมัยโบราณนะคะ นี่นะคะ คนพิษณุโลกใจดีทุกคนนะคะ อัธยาศัยดีน้ำใจงามนะคะ สาวก็งามนะคะ ต้องพิษณุโลกนะคะ มาดูห้องนะคะค่ะ มาดูห้องนะคะ นี่หรูจริงๆเลยนะคะลืมรีวิวนะคะ พอดีเมื่อกี้ลงไปเอาของลืมคีย์การ์ดนะคะ อื้อหือคืนนี้นอนกับใครนะคะ พี่สาวนะคะ นี่เองนะคะ พี่ลอมนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่
นี่
ทุกครั้งที่ยูทูบเบอร์หาเงินตั้งที่นี่
มีน้ำร้อน มีกาแฟ มีคอฟฟี่เมทนะคะให้นะคะ ทีวีก็มีให้นะ ไม่ได้ดูทีวีมาหลายปีแล้วนะคะ สาวปานก็นะคะ ค่ะ ไม่ได้ดูทีวีมาหลายปีแล้วนะคะ ห้องกว้างมากเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณจริงๆเลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้พวกเรานะคะ ได้พักพิงนะคะ ได้อาศัยได้หลับนอนนะคะ ช่วงเวลาค่ำคืนนะคะ ค่ะ ที่พวกเรานะคะ ได้นอนนะคะ ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ ขอบคุณจริงๆเลยค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตู้เสื้อผ้าก็มีนะคะ นี่ตู้เสื้อผ้านะคะ
ที่นอนนุ่มจัง
นี่นะคะ โอ้ยที่นอนนุ่มจังนะคะ พี่รอมบอกนะคะ พี่รอมได้กล่าวนะคะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณจากใจนะคะ นี่กระเป๋าเดินทางนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณแม่อำพรนะคะ ที่มอบกระเป๋าเดินทางใบนี้ให้นะคะ ขอขอบคุณมากเลยค่ะ ได้ลากล้อแล้วนะคะ ได้ซุกไปไหนต่อไหนแล้วนะคะ มีล้อลากแล้วนะคะ <coughs> ค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ไม่ประสงค์ออก ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แม่นกนะคะ แม่นกน้อยพิษณุโลกนะคะ ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรือง มีโชค มีลาภร่ำรวยเงินทอง ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่ไข้ ไม่จนค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตทำคลิปสั้นๆ เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอสวัสดีค่ะ